กวีศิลป์คิดไม่ซื่อตอน ปืน มีปืนในมือ เหมือนถืออำนาจ ปลายนิ้วปีศาจ มิอาจคาดเดา นิ้วลั่นไกปืน ดั่งฟืนถูกเผา กายล้มคุกเข่า เจาะเข้ากบาล กระสุนฝังใน จากไปก่อนกาล ไร้ทรมาน บันดาลความตาย เหนือใครทั้งปวง ยืนควงโชคร้าย ชีพไร้ความหมาย สลายหายไป ไร้ปืนไร้กล้า เหมือนหมารับใช้ วิ่งหนีว่องไว สุดไกลสายตา ไม่กลัวผู้ใด ลั่นไกแสกหน้า หลังพิงข้างฝา ยังฆ่าได้ลง มีเพียงมือเปล่า ปืนเขายืนยง เหมือนนกในกรง นอนปลงรอตาย อาวุธสงคราม สร้างความฉิบหาย ชีวิตวอดวาย มากมายจากไป